การฝึกวิปัสสนากรรมฐาน คือหนทางแห่งการหลุดพ้น จากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงจริงไหม จะบอกว่ามันคือทั้งหมด ของการหลุดพ้น มันคือหนทางของการหลุดพ้นในทั้งหมดเลยทีเดียวก็ไม่ใช่ แต่มันเป็นขั้นตอนหนึ่งเล็กๆ ขั้นตอนหนึ่งเล็กๆ เท่านั้นเอง ฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ถามว่ามีอะไร ข้อดีอยู่ในนั้นไหม ก็ต้องบอกว่าดี ดี ฝึกสงบจิตสงบใจใน มันอาจจะได้ได้ ความสงบ ในชั่วขณะหนึ่ง แต่ถ้าแบบว่า ยาวตลอดเวลายาวๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้องทุกคนอาจต้องคนที่ฝึกปฏิบัติอยู่อาจต้องหันกลับไปพิจารณาตัวเองให้ดีว่าจริงๆแล้ว เรามีสติรู้อยู่กับตัวเองตลอดเวลาจริงหรือ หรือมันก็ยังมีหลุด ตลอดหรืออะไร ซึ่งจริงๆถามว่าการฝึกวิปัสสนากรรมฐานดีไหม ก็ต้องบอกว่าดี แต่ถามว่าจะ ไปมุ่งมั่น ทำมันอย่างเดียว เพื่อจะให้หลุดพ้นจากบ่วงวงจรแห่งทุกข์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวง เลยได้ไหม ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ เพราะอย่างที่เราเคยพูดเอาไว้อะว่าอะไรก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องของการหลุดพ้นจากบ่วงแห่งทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง การหลุดพ้นจาก วงจรของการเกิดดับในห้วงแห่งสังสารวัฏเนี่ย มันขึ้นอยู่ที่ความเข้าใจเป็นหลัก ความเข้าใจ ถ้าขาดความเข้าใจข้อเดียวจบเลย เพราะต่อให้คุณนั่งวิปัสสนากรรมฐานแบบได้กลิปได้แบบดีแค่ไหนอะ แต่หากยังขาดความเข้าใจอะ ความเข้าใจที่นี้คือความเข้าใจในความเป็นจริงใน ในแก่นกระพี้ ให้ลึกถึงแก่นกระพี้ของ ทุกหัวข้อนะ ต้องเข้าใจในทุกหัวข้อได้อย่างดีเยี่ยมอะ คุณถึงจะหลุดพ้นจากบ่วงแห่งทุกข์ทั้งหลายได้ คุณถึงจะหลุดพ้นจากบ่วงวงจรของการเกิดดับในห้วงแห่งสังสารวัฏนี้ได้ ต่อให้นั่งสมาธิกรรมฐานแบบโอ้ ได้อย่างยอดเยี่ยมแค่ไหนอะ แต่หากยังขาดความเข้าใจ เข้าใจที่แบบได้แบบยอดเยี่ยมอะ มันก็ยังไปติดตัวหลงอยู่ดีอะ ไม่ว่าจะนั่ง แล้วได้ฌานสี่ฌานแปดฌานที่เท่าไหร่ หรือแบบ ก้าวหน้าไปถึงไหนหรืออะไรก็แล้วแต่ มันยิ่งทำให้ให้มันยิ่งเป็นตัวหลงด้วยซ้ำไปคุณเชื่อไหม มนุษย์ไปติดอยู่ตรงนู้นหน่อย ตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อย สาเหตุเพราะบางทีไปไปไปคิดและเข้าใจตัวเองว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถทำให้หลุดพ้นได้นะ ไอ้ตรงเนี้ยดีนะ ครูบาอาจารย์ว่ามา ไอ้ตรงเนี้ย เออ มันสุดยอดเลยนะ ตรงนู้นตรงนี้ตรงแต่ละคนก็จะมีในแบบของตัวเองใช่ไหม ซึ่งจริงๆก็ไม่รู้ว่าจริงๆแบบไหนที่มันถูกต้องที่สุด ท่านผู้รู้หลายหลายหลายคน หรือแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลาย ครูบาอาจารย์หลายๆคนนะ ก็ต้องบอกว่า เฮ้ย อันเนี้ย มาแม้แต่พระสงฆ์ก็ยังมีแบบสาย กรรมฐานอะไรเงี้ย ฝึกวิปัสสนากรรมฐาน คนส่วนใหญ่จะเข้าใจ จะจะได้ยินคำนี้ จะอาจจะแต่เข้าใจแค่ไหนอันเนี้ยมันก็ต้องว่ากันอีกเรื่อง แต่อีกนั่นแหละ อย่างที่บอกว่า มุ่งมั่นในทางใดทางหนึ่งในทีเดียวอ่ะ มัน มันก็อาจจะไม่ใช่ หรือหลายคนอาจจะกลายเป็นสเปะสปะไปเรื่อยใน ใน ในหลากหลายรูปแบบอ่ะ อันนั้นมันก็ไม่ใช่อีก เพราะมันก็จะหลงไปเรื่อยเปื่อยอีก แต่ทีเนี้ย มันสำคัญที่ว่าเราจะรู้ได้ยังไง ว่าหนทางที่เราเดินอยู่หรือกำลังเป็นอยู่เนี่ย มันถูกต้องดีแล้ว และก็อย่างที่บอก ถ้าขาดความเข้าใจตัวเดียว ต้องเข้าใจให้ถูกต้องด้วยนะ ไม่ใช่เข้าใจใน ในแบบของตัวเองว่า เออ กูเข้าใจ ในสิ่งที่กูเข้าใจเนี่ยคือถูกต้องที่สุดละ อันนี้ อันนี้ก็เพี้ยนได้อีก เพราะคุณแน่ใจได้ไงว่าสิ่งที่คุณเข้าใจอยู่มันถูกต้องในทั้งหมด แล้วก็อย่างที่เราเคยบอกอะว่า รายละเอียดเยอะมาก คำว่าเยอะมากนี่ยังแบบ มันดูซอฟต์ไปด้วยซ้ำนะ คำว่าเยอะมากกับคำว่ารายละเอียดของการมีชีวิตและการมีลมหายใจ มันเยอะมาก มันแบบ สลับซับซ้อนแถมมีตัวหลอกตัวล่อคอยสับขาหลอก แถมมีแบบหลายคนอาจสงสัยทำไมต้องมีตัวหลอกตัวล่อคอยสับขาหลอก แล้วทำไมแบบมาแบบดีๆตรงๆไม่ได้อะไรไม่ได้ หรือแบบบอกกันแบบ ตรงๆไม่ได้เหรอ สอนดีๆไม่ได้เหรอ มันคือการหัดให้คุณใช้ใช้ปัญญา ไม่งั้นคุณจะหาปัญญาไม่เจอเลย และมันมีรายละเอียดของมันอีกว่าทำไมถึงมีตัวหลอกตัวล่อ แล้วแต่ละคนทำไมถึงเจอบททดสอบ เจอตัวหลอกตัวล่อที่แตกต่างกัน แล้วก็ในสภาวะแต่ละสภาวะมันมันเจอสิ่งที่มันแตกต่างกันอีก มันมีรายละเอียดตรงกลางระหว่างทางอีก ว่าแต่ละคนจะเจอแบบไหนยังไง ทีเนี้ยต้องบอกว่าจริตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอีก ไอตัวหลอกตัวล่อที่จะไปไป ไปหาแต่ละคนที่มันมีจริตที่แตกต่างกันเนี่ย มันก็ย่อมแตกต่างกัน คุณเชื่อแบบไหนอะไอตัวหลอกตัวล่อมันก็จะไปตามความเชื่อในแบบของคุณน่ะ เพื่อให้คุณหลงทาง สาเหตุเพราะอะไรอ่ะ เพื่อให้คุณได้คิดพิจารณาว่าอันนี้มันใช่เปล่าวะ ไม่ใช่เชื่ออย่างเดียว เหมือนคลิปเมื่อวันก่อนที่เราพูดอะ ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาของความเชื่อที่แบบว่าครูบาอาจารย์ที่ดีเขาไม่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 ได้สอนให้แบบให้เชื่ออย่างเดียวอะ แต่มันจะมีตัวหลอกตัวล่อ เหมือนให้เราแบบให้คิดอะให้คิดตลอดอะคิดคิดคิดตามตลอด คิดตามตลอด เราก็ถูกสอนมาอย่างนี้เหมือนกัน ถึงได้บอกว่าสอบตกแล้วสอบตกอีก สอบตกแล้วสอบตกอีก สาเหตุเพราะ หาต้องหาคำตอบให้เจอ ต้องหาความจริงให้เจอ แล้วไอ้ไอ้ตรงนี้แหละ ไอ้ตรงไอ้ตรงที่มันสับขาหลอกนี่แหละ มันทำให้เราวนวนอะ วนไปวนมาวนไปวนมาไปไปมาวนอยู่ที่เดิม แถมไม่พอบางทีถอยหลัง ลงคลองหนักยิ่งกว่าเดิมอีก สาเหตุเพราะไอ้ขาดความเข้าใจนี่แหละ คุณเชื่อไหม ถ้าเข้าใจ มันจะเป็นเรื่อง ง่ายนิดเดียว ถ้าเข้าใจ เหมือนทุกวันเนี้ยเราเข้าใจแล้ว ต่อให้ปัญหาอะไรเข้ามาก็ตาม หนักแค่ไหนก็ตาม จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องแค่นิดเดียว แต่ถ้าคนที่ไม่เข้าใจอ่ะ จากปัญหาที่แบบมีนิดเดียวอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ว่าไป มันจะกลายเป็นว่านู่นเลย คุณจะตีปัญหาไอ้ตรงมีนิดเดียวเนี่ย กลายเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปในทันที สาเหตุเพราะไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นอ่ะ อะไรก็แล้วแต่จะการฝึกปฏิบัติในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ที่แบบผู้รู้หลายคนเยอะแยะมากมายออกมาพูดกันแบบ แบบนู้นแบบนี้ดีแบบนี้ดี จะต้องอย่างนู้นจะต้องอย่างนี้ โอ้โห จะมีบางบางคนสอนแบบต้องเดินวิชาอย่างนี้ด้วยนะ เดินทำหาทำเหี้ยอะไร เดินวิชา เดินวิชาทำเหี้ยอะไร ไม่มีอะไรเลย มันไม่มีส้นตีนเลยเลย มันไม่มีอะไรเลย จากใจเลย จากใจผู้ไปหลงทางมา แม้ว่าเป็นวรรคเป็นเวร คือ คือกูไปอยู่มาทุกอย่างแล้วแหละ ถึงได้รู้ว่าพวกมึงมันเพี้ยน คือเห็นหลายคนนะ เห็นผู้รู้หลายคนนะที่ออกมาพูดมาบอกมาสอนลูกศิษย์ลูกหาว่าโอ้โหจะต้องแบบอย่างนี้นะ จะต้องมาตรงนี้ก่อน จะต้องอย่างนี้ จะต้องอย่างงู้น ใครก็แล้วแต่นะ แม้แต่นักบวชชื่อดังทั้งหลายหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่แบบโอ้โหจะต้องแบบกลางตำรามาจะต้องแบบนี้ชัดเป๊ะจะต้องแบบนี้เท่านั้นหรืออะไรเงี้ย แม้แต่ในตำราแม้แต่ในคัมภีร์โบราณหรืออะไรก็แล้วแต่ ผิด จริงๆมันไม่มีอะไรเลย แค่คุณเข้าใจอะ แค่เข้าใจอะ แต่ทุกวันที่แต่ทุกวันนี้ที่มันไม่มีที่มันที่มันมนุษย์หลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เนี่ย มนุษย์หลุดพ้นจากบ่วงแห่งทุกข์ไม่ได้ เพราะความไม่เข้าใจนั่นแหละ มันไปไหนไม่ได้เพราะความไม่เข้าใจนี่แหละ มนุษย์หาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้ เพราะความไม่เข้าใจนี่แหละ ต่อให้คุณนั่งวิปัสสนากรรมฐานแบบโอ้โหเป็นวรรคเป็นเวรไม่ลุกไปไหนเลย ไม่ลุกไปขี้ไปเยี่ยว <laughs> ไม่ทำหาอะไรเลย แล้วบอกว่าโอ้โหฉันสงบมากอ่ะไปติดสงบอีก ไปติดตัวแบบความสุขในในตรงนั้นอีก ในภวังค์นั้นอีก อันนั้นคือยึดติดเหมือนกันนะ นั่นคือตัวหลงตัวหนึ่งเหมือนกันนะ มีคนมีคนเคยถามอันนี้เหมือนกัน บอกว่าเวลานั่งสมาธิแล้วรู้สึกมีความสุข ไม่อยากออกจากสมาธิเลย อันเนี้ย อันนี้ยกตัวอย่างเลยนะ คือตัวหลอกตัวหนึ่ง คือตัวล่อตัวหนึ่ง หลอกให้หลงทางอะ หลอกให้รู้สึกว่า กูกำลังโอเคกับตรงนี้ กูเข้าถึง กูแบบบรรลุแล้ว กูเหี้ยอะไรก็ว่าไป แต่ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ เราผ่านมาแล้ว ไออารมณ์ความรู้สึกต่างๆ กับการนั่งสมาธิอะไรเงี้ย มันจะมีอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เยอะแยะเกิดขึ้นแบบมากมาย มันก็จะอยู่ที่แต่ละคนอีก มันก็จะแตกต่างกันอีก จริตที่มันแตกต่างกันของแต่ละคนอ่ะ มันจะทำให้เกิดสภาวะต่างๆที่มันแตกต่างกัน หลากหลายเยอะมาก ซึ่งเราผ่านมาทุกขั้นตอนทุกอย่างอ่ะ กับสภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นในร่างกาย ขณะที่ฝึกนั่งสมาธิใน เกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นน่ะ หลายคนอาจจะแบบนั่งสมาธิแล้วรู้สึกมีความสุข ไม่อยากออกจากสมาธิ ไม่อยากออกไปทำอะไรเลย ไม่อยากมีชีวิตแบบคนธรรมดา อยากนั่งสมาธิอย่างเงี้ย อยากจะอยู่อย่างเงี้ย นั่นแหละ คุณกำลัง หลงทาง คุณกำลังติดกับดัก ติดกับดักตัวหลอกนี่แหละ ให้หยุดอยู่ตรงนั้นน่ะ มันจะไม่ให้คุณไปต่อ เข้าใจไหม คือจะให้ติดอยู่ตรงนั้นน่ะ ว่านั่งแล้วมีความสุข ไปต่อไม่ได้ละ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ มันผิด ผิด ผิดมาก เพราะเราเคยมีอารมณ์ความรู้สึกอย่างนี้มาละ มันชั้นเตรียมอนุบาลมากเลยอะ จะต้อง จะ จะบอกให้ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ เหมือนที่เราเคยพูดไว้อะ แล้วมันเป็นเรื่องที่เราพูดบ่อยมาก คนที่ติดตามเรามานานจะ จะ จะจำสี่หัวข้อได้ดี สี่หัวข้อมีอะไรบ้าง ถ้าคุณเข้าใจสี่หัวข้อนี้ได้ดีนะ คือทุกข์ทั้งหลายทั้งหมดทั้ง ทั้งปวง การเกิดดับทุกสิ่งทุกอย่างจบเลย ข้อหนึ่ง ธรรมชาติ เข้าใจแก่นแท้ของธรรมชาติได้ดีแค่ไหน แล้ว หมวดหมู่หัวข้อของคำว่าธรรมชาติเนี่ย มันมีอะไรบ้างอะ มหาศาลอะ ธรรมชาติ มีอะไรบ้างอะ ที่มันเกี่ยวเนื่องกับธรรมชาติ มหาศาลเลยอะ เข้าใจในแก่นแท้ของรายละเอียดของคำว่าธรรมชาติในความมหาศาลเนี่ย ได้ดีพอหรือยัง ต้องให้ดีพอด้วยนะ ข้อสอง ธรรมดา ความเป็นธรรมดา อะไรบ้างอะ ความเป็นธรรมดา เยอะมากเลยนะ มหาศาลเลยอะ กับคำว่าความเป็นธรรมดา เข้าใจมันถ่องแท้หรือยังกับคำว่าความเป็นธรรมดา ที่มันเลี่ยงไม่ได้อะ ที่มันต้องเกิดอะ ยังไงมันก็ต้องเกิดอะ อันนี้แหละคือความเป็นธรรมดา ในแต่ละหัวข้ออะ คุณเข้าใจมันดีแค่ไหนอะ อันนี้สองข้อแล้วนะ ข้อที่สาม เหตุผล ทุกอย่างล้วนมีเหตุและผลในตัวมันเองเสมอ แต่หลายคนจะใช้เหตุผลส่วนตัวเป็นหลักใช่ไหม เหตุผลเอาเอาที่ตัวเองเข้าใจเป็นหลัก แต่เหตุผลที่อยู่ตรงกลาง เหตุเหตุผลของความจริงจริงๆอ่ะ ของแต่ละหัวข้อ ของแต่ละหัวข้อของความเป็นธรรมดาคืออะไร ของแต่ละหัวข้อของความเป็นธรรมชาติคืออะไร กับคำว่าเหตุผลเนี่ย เหตุผลจริงๆนะ ไม่ใช่เหตุผลที่แบบเข้าข้างตัวเองนะ สามข้อแล้วนะ ส่วนข้อที่สี่ อันนี้คือวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ทุกอย่างบนโลกวิทยาศาสตร์หมดเลย มันคือหลักการทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมด แม้แต่สิ่งที่เราต้องกินเข้าไปในร่างกาย ขบวนการต่างๆ การทำงานของร่างกายต่างๆนี่คือหลักการวิทยาศาสตร์หมดเลย วิทยาศาสตร์ ในร่างกายมีแต่สารเคมีทั้งนั้นเลยอะ ทุกอย่างอะทั้งหมดที่ที่รวบรวมเป็นธาตุขันธ์ทั้งหมดทั้งมวล ดินน้ำลมไฟอะไรก็แล้วแต่ ทั้งหมดทั้งมวลที่รวบรวมมาเป็นร่างกายมนุษย์เนี่ย มันเป็นหลักการวิทยาศาสตร์หมดเลย อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นธรรมชาติธรรมดาเหตุผลทุกอย่างคือวิทยาศาสตร์หมดเลย คุณเข้าใจได้ดีแค่ไหนคำว่าวิทยาศาสตร์ ที่ไม่ใช่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่ไม่ใช่ของขลังที่ไม่ใช่อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์ แล้วมันไม่มีเรื่องบังเอิญน่ะทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์แบบมีเหตุผล สี่หัวข้อ ไปทำความเข้าใจมันให้ดีอ่ะแล้วคุณจะ ปัญหาอะไรเข้ามาก็แล้วแต่คุณจะเมื่อคุณเข้าใจแล้วอ่ะ สี่หัวข้อเนี่ยถ้าคุณเข้าใจมันได้อย่างดีเพียงพอ ไม่ว่าปัญหาหรือความทุกข์อะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตอ่ะมันจะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลย แล้วมันความว่างเปล่าอ่ะ คุณจะพบเจอมันได้เองเมื่อถึงเวลา แต่ตราบใดที่คุณสี่หัวข้อเนี่ย คุณเข้าไม่ถึงมันอ่ะ ความว่างเปล่าคุณไม่มีทางหามันได้เจอเลย และต่อให้นั่งสมาธิกรรมฐานได้ถึงแบบโห ไปถึงไหนต่อไหน ได้ฌานสี่ฌานแปดจะอะไรก็แล้วแต่หรือ จะไปแนวทางไหนของครูบาอาจารย์ผู้รู้อะไรก็แล้วแต่นะ ไม่มีทาง ไม่มีทางเลย การันตีได้เลยว่าไม่มีทางหลุดพ้นจากปัญหา ไม่มีทางหลุดพ้นจากบ่วงของการเกิดดับนี้ได้เลยตราบใดที่คุณไม่เข้าใจในสี่หัวข้อที่เราบอกเนี่ย เพราะฉะนั้น ไปทบทวนแล้วไปไป ไปพิจารณาตัวเองให้ดีอ่ะ คือมันมีรายละเอียดที่เยอะโคตรเยอะเลยอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าเยอะ เยอะนี่ถึงได้บอกว่าแค่คำว่าเยอะนี่คือยังแบบ ถือว่าน้อยเลยอ่ะ ต้องบอกมันเยอะมาก คือโคตรเยอะ มหาศาลที่แบบว่าโอ้โห เมื่อพูดกันภายในหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปียังไม่จบในทั้งหมดที่เราไปค้นต้องไปค้นหามาแล้วเจออ๋ออันนี้เลยว่ากว่ากูจะเจอแต่ละเรื่องแม้แต่หัวข้อนิดเดียวกว่าเราจะเจอยังต้องใช้เวลาตั้งเนิ่นนานนะ แล้วถามว่าแล้วถึงได้บอกว่าสอบตกแล้วสอบตกอีกแม้แต่หัวข้อเล็กนิดเดียวอะเราเองเนี่ย ยังสอบตกแล้วสอบตกอีกอะแล้วท่านทั้งหลายเนี่ยมัวแต่อะไรแต่แต่กับชีวิตแบบว่าแลดๆไปวันๆเนี่ยยึดติดแม่งทุกสิ่งทุกอย่าง และเยอะด้วยนะหลายคนด้วยนะที่แบบเป็นสายธรรมะ หรือแม้แต่ไม่ได้นับนับถือศาสนาพุทธนะแต่แบบว่านับถือศาสนาอื่นหรือความเชื่ออื่นแต่แบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรแสวงหาหนทางหลุดพ้นจากการเกิดดับเหมือนกันอยากไปแบบว่าปลายทางที่แบบว่าไม่อยากเกิดละอะไรเงี้ยแต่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  ยึดติดแม่งทุกอย่างเลย เวลามีข่าวอะไรขึ้นมาสักอย่าง โหด่าแม่งแหลกลาน นี่มึงนี่ต้องด่าว่าคุณมึงทั้งหลายนี่อยากหลุดพ้นกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แบบโอ้โหพระเจ้าอย่างงู้นเออพระพุทธเจ้าอย่างนี้เออพูดข้อธรรมอย่างงู้นอย่างนี้ในแต่ละวันพูดธรรมะอะไรก็ว่ากันไปนะ แต่ถึงเวลามีข่าวหรืออะไรสักอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจตัวเองอะ หรืออะไรที่มันย้อนแย้งกับความเป็นตัวเองอะโอ้โหคอมเมนต์แบบว่า ด่ากันแหลกลานหรืออะไรที่มันแบบว่าไม่พอใจอะโหกะเอาให้กะเอาแบบ ให้ตายกันไปข้างหนึ่ง เห็นแล้วก็ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะ ก็ได้แต่แบบว่าเออมนุษย์มันไม่เคยรู้ตัวมันเองเลยนะว่าแม่ง เอาเชือกผูกขา ตัวเองทุกวันนะแถมไม่พอเขาเรียกว่าอะไรนะเอาลวดหนามอะ พันขาตัวเองทุกวันอะ เอาแทงตัวเองทุกวันนะ เอาที่หนามแหลมๆอะเอาแทงขาตัวเองทุกวันอะแต่ไม่รู้ตัวเองอะ อยากหลุดพ้นอยากมีความสุขแต่ยึดติดทุกอย่างอะ ยึดติดแผ่นดินใครมาแตะต้องแผ่นดินนี้ไม่ได้แผ่นดินกู เดี๋ยวมึงก็ตายมึงเอาแผ่นดินไปด้วยได้ไหมอะ แม้แต่เม็ดทรายเม็ดเล็กๆมึงเอาไปด้วยไม่ได้เลยอะ ยึดยึดติดทำหาอะไรคะแผ่นดินเนี่ย มันมันไม่มีอะไรหรอก คุณเกิดมาจากอะไรอะเกิดมาจากความว่างตายไปก็ไปไปพร้อมความว่างอะแต่คุณยึดติดทุกอย่างอะ แล้วบอกอยากหลุดพ้นไปถามตัวเองดีๆนะ ว่ามันใช่หรือเปล่า ก็ นั่นแหละ ทำความเข้าใจให้ดีอะทุกอย่างไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่จากการทำมาหากินการมีชีวิตอยู่การร่ำการเรียนการ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันขาดคำว่าความเข้าใจไม่ได้อะ แม้แต่การทำงานอะถ้าคุณไม่เข้าใจในงานที่คุณทำอะมันไปต่อได้ไหมอะ มันก็ไปต่อไม่ได้ การทำกับข้าวถ้าคุณไม่เข้าใจว่าอันเนี้ยเขาต้องทำยังไง อาหารเมนูเนี้ยมันต้องทำยังไงคุณทำได้ไหมอะ มันก็ทำไม่ได้ หุงข้าววิธีหุงข้าว คนไม่เคยหุงมันก็หุงไม่เป็นอ่ะ มันก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหมแล้วมันก็ต้องเข้าใจใช่ไหมว่าเออจริงๆปริมาณน้ำต้องใส่เท่าไหร่จะต้องกดหม้อหุงข้าวตรงไหนจะต้องยังไงกับการหุงข้าวคือมันก็ต้องเข้าใจอ่ะเข้าใจก่อนอ่ะมันถึงจะทำได้อ่ะ เหมือนกันทุกอย่างอ่ะคือต้องเข้าใจอ่ะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะพยายามที่แบบโหหาแสวงหาหรืออะไรก็ก็แล้วแต่ในผู้รู้ที่บอกว่าจะต้องแบบโน้นจะต้องแบบนี้เออมาตรงนี้แล้วต้องเดินวิชาต่อมาตรงนี้เดินวิชาทำหาทำหาอะไร <laughs> มันมีวิชาอะไรให้มึงเดินที่ไปฟังมาเนี่ยแล้วปวดกระบาลมากเลยทำทำไมอ่ะ คือมันไม่มีอะไรมันไม่ต้องจำเป็นอะไรขนาดนั้นน่ะมันไม่มีอะไรเลยถ้าคุณเข้าใจนะคุณจะเข้าใจเลยว่าเออที่ผ่านมากู <laughs> มัวไปสารวนเล่นเป็นเด็กเล่นของเล่นมาอะไรวะมันไม่มีอะไรเลย เหมือนกันเราไปผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาแบบ ทุกอย่างอะ พอวันเวลาผ่านไปเข้าใจพอความเกิดความเข้าใจแล้วเนี่ยมองย้อนไปในอดีตที่ผ่านมายังอดหัวเราะตัวเองไม่ได้เลยว่ากูไปทำส้นตีนอะไรมากูไปทำส้นตีนอะไรตรงนั้นมาตั้งนานนาน ก็ สี่ข้อ หัวใจของทุกอย่างอะ มันมีแค่นี้ อันนี้ไปหามาให้แล้วนะเนี่ยไปใช้เวลาตั้งเนิ่นนานมาเนี่ยไปหามาแล้ว หัวใจของทุกอย่างมีอยู่จริงๆมันมีแค่นิดเดียว หลักสี่ข้อ แต่ไอรายละเอียดของหลักสี่ข้อในแต่ละธรรมชาติธรรมดาเหตุผลวิทยาศาสตร์เนี่ย ในรายละเอียดของแต่ละหัวข้อนี่โคตรมหาศาลเลย <laughs> ไม่ใช่มหาศาลอย่างเดียวต้องบอกโคตรโคตรมหาศาลเลย เข้าใจมาดีแค่ไหน ถ้าคุณเข้าใจเนี่ยแสดงว่าหนทางหลุดพ้นก็อยู่ไม่ไกลอ่ะ ก็ เป็นกำลังใจให้สำหรับมือใหม่ หัดเดินทั้งหลายก็แล้วกันนะจ๊ะที่รักทั้งหลาย